การทำสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ เป็นการสร้าง กุศล เราสร้างบุญ บุญก็คือความอิ่มใจสุขใจ กุศลหรือว่ากุศลกับความฉลาด เป็นของคู่กัน บางคนนั่นก็ ทำบุญรู้จักทำบุญ แต่บุญที่มากๆนั่นก็คือการ ละบาป เราละบาปก่อน ฉะนั้นหลักที่สำคัญ ที่พระพุทธเจ้าที่พระองค์ จะวางหลัก หรือหัวใจคำสอนของพระศาสนาไว้นั้น ก็จะเป็นวัน มาฆบูชาหรือว่าขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสาม ซึ่งตรงกับวัน วันนี้ในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นบุญที่ยิ่งกันไปคือการละบาปซะก่อน บาปนี่เราก็คงจะรู้แล้วว่าคือความร้อน เกิดขึ้นได้ทางกายทางวาจา ทางใจ บุญก็เกิดขึ้นทางกายวาจาใจเหมือนกัน เมื่อเราตั้งใจว่า เราจะมาทำบุญหรือทำกุศลในวัน มาฆานี้ ถวายดอกไม้ถวาย ข้าวปลาอาหารแด่พระสงฆ์ น้อม บูชา พระพุทธเจ้า พระสงฆ์สาวกพระอรหันตเจ้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เป็นอัศจรรย์ว่ามาประชุมกัน ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้นัดหมายกันมาเลย สมัยนี้เรานัดหมายกันมา รวมกันมานั่นก็ เป็นธรรมดาที่เราทำกันได้ง่ายๆ ในสมัยพุทธกาลไม่มีเครื่องมือสื่อสาร แต่ว่า จิตใจ ของพระสงฆ์สาวก ถึงแม้ว่าท่านสำเร็จ เป็นพระอรหันต์ไม่มีกิเลสแล้ว ก็ระลึกถึงพระศาสดา ไปรวมกันที่วัด เวฬุวัน ซึ่งพระสงฆ์ทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้า อุปสมบทให้โดยพิธีพิเศษ คือ ไม่มีการสวด เหมือนกับปัจจุบันนี้นะ พระองค์ทรงตรัสว่า จงเป็นภิกษุมาเถิด ทำเรากล่าวที่แล้วจงประพฤติพรหมจรรย์ คำว่าจงประพฤติพรหมจรรย์นี่คือทั้งหมดนี่เป็นพระอรหันต์แล้ว บางรูปก็มีเหมือนกันจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งความทุกข์อันนั้นท่านจะต้องปฏิบัติต่อไปอีก แต่นี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเป็นบริวารของท่านอุรุเวลกัสสปะขยานัตถิกัสสปะ หนึ่งพัน รูปเป็น ลูกศิษย์ของพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะอีกสองร้อยห้าสิบรูป มารวมกัน พระเจ้าก็เทศหลักหัวใจเอาไว้เลยว่า นะ ต้องละบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตให้ผ่องใส เราก็ทราบกันนะ นี่เมื่อเราทราบอยู่แล้วว่า บาปนั่นคืออะไร เราจะปฏิบัติบูชา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อย่างน้อยในวันนี้เราก็จะตั้งใจ ที่ จะละบาปละ เพราะเราก็สมาทานซึ่งศีลด้วยเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ศีลห้าประการ ผู้ที่มีกำลังอีกก็ สมาทานศีลแปดอาจจะอยู่ที่วัดหรือกลับไปอยู่ที่บ้าน เราก็ตั้งใจวันนี้เราจะถือศีลแปด หรือศีลอุโบสถ เราก็จะมีเวลาที่จะปฏิบัติ มากขึ้น เพราะถ้าเราถือศีลห้าเราก็ยังไปสนุกสนานได้ แต่ถ้าศีลศีลแปดแล้วก็ จะมุ่งการปฏิบัติการทำสมาธิ การเจริญสติของเรานี้ก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นสมาธิหรือสติ หรือปัญญา อันนี้ก็เป็นกุศลนั่นเอง การทำกุศลให้ถึงพร้อม ที่ยิ่งขึ้นไปการฝึกจิตนี้ให้สงบ ฉะนั้นพวกพวกเรานี่พยายามเรียนพระกรรมฐาน ภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ จะเดินทางไปใกล้ไกลเราก็ต้องมีกรรมฐาน อยู่เสมอ กรรมะคือการงานฐานที่เป็นที่ตั้งของการงาน นะฐานที่ตั้งของการงาน เมื่อเรานี่ พยายามฝึกจิตให้สงบ อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในมรรคมีองค์แปดคือศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา จิตของเราที่มัน มีความมืด บ่อยๆครั้ง ที่เกิดจากความหลงนั่น เมื่อเรามีความรู้จิตก็จะสว่างขึ้นมาเป็นบางครั้ง หรือมีความผ่องใสขึ้นมา อันนี้เราก็ ทำจิตให้ขาวรอบ ซึ่งจะทำได้ง่ายไหม ทุกอย่างต้องฝึกหัดทั้งนั้นเลย เราศึกษาเล่าเรียน กว่าจะจบมหาวิทยาลัย ก็ใช้เวลามาก การที่เราจะฝึกจิต ดวงนี้ให้มันดีขึ้นเนี่ย จากจิตที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ที่เราเกิดขึ้นมาไม่รู้เรื่องของศีลธรรมบาปบุญคุณโทษ ชาติหน้ามีไหมหรือมันสูญหรือมันหายไปเลยหรือมันว่างเปล่า ตายแล้วเกิดหรือเปล่ามันจะมีคำถามมากมายเรายังไม่เข้าใจ ทั้งนั้น แต่เมื่อเราศึกษาเราก็เริ่มเข้าใจในทางพระพุทธศาสนา ว่าศาสนาพุทธกับศาสนา ของผู้ที่มีความรู้แจ้ง เห็นจริงเป็นพุทธะ ซึ่งพุทธะพระองค์แรกคือพระสัมมาสัมพุทธะ พระสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นี้เป็นสาวกกับพุทธะคือต้องได้ยินธรรมะ คำสอน ของพระพุทธเจ้าถึงจะรู้ตามได้ พวกเรานี่ ถึงจะอยู่ในยุคนี้ก็ตาม ถ้าเรารู้เรามีความเข้าใจในธรรมะเราก็เป็นสาวกกับพุทธะได้ เหมือนกัน เพราะวิชาที่ จะให้เรารู้นั้นมีอยู่คือพระธรรมคำสอนนั้น เมื่อเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่พิงแล้ว มีความ ตั้งใจ มั่นละในพระรัตนตรัย พระรัตนตรัย เราก็พยายามมีความอดทนพระพุทธเจ้าสอนให้อดทนนะ ขันติความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง การงานการศึกษาการงาน ไม่ต้องบอกแล้วโยมทุกคนฝึกกันมาแล้ว นะทางการเรียน การทำการงานจะเป็นลูกน้องก็ต้องอดทน เป็นหัวหน้าเขาก็ต้องอดทนยิ่งเป็นหัวหน้าคนมากๆก็ต้องมีความอดทนสูงขึ้นไปอีก อดทนทั้งนั้น การปฏิบัติล่ะเราก็ต้องมาอดทนอีกอะ อดทนในการทำบุญทำทานรักษาศีลก็ต้องยิ่งอดทนนะ ยิ่งศีลบารมีนี่เอาวันนี้ลองดูเราสมาทานศีล มีคนอาจจะทำให้เราไม่ถูกใจขัดใจอาจจะอยู่ที่วัดนี้อาจจะอยู่ที่บ้าน หรือเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อน หรือในครอบครัวของเราอะ อาจจะลองกรรมฐานของเราก็ได้วันนี้ว่าเราจะอดทนได้ไหม ศีลที่เราเปล่งวาจาสมาทานนี่ จะคุ้มครองเราได้ไหมจะคุ้มครองความโลภความโกรธความหลงเรา ไม่ใช่ว่าอยู่ในศาลานี้เราก็คุ้มครองได้ออกไปจากศาลาแล้วศีลหายไปเลย ไม่ใช่อย่างนั้น ต้องตามไปด้วย ต้องรักษากาย รักษาวาจาของเราให้ดี เนี่ยเป็นศีล บางครั้งเราก็มี สติปัญญาดีตอบโต้ก็ได้ แต่เราก็ไม่ทำเพราะวันนี้เราจะมีศีล เราตั้งใจรักษาศีล ควบคุมกายวาจาให้สงบเอาไว้ แต่ใจนี่มันยังไม่สงบ ใจยังไม่เป็นบุญเห็นไหม อาจจะใจเป็นบาป บาปเกิดขึ้นทางกายวาจาคุมเอาไว้แล้วแต่เกิดขึ้นทางใจ เราก็ต้องควบคุมอีกแล้วก็ต้องพยายามพยายามอย่างไร บาปเกิดขึ้นพยายามละ ความคิดเป็นอกุศลเกิดขึ้นก็เป็นธรรมชาติของจิตพยายามละ แต่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดพยายามไม่ให้เกิด พยายามให้จิตของเราอยู่กับอารมณ์กุศลเอาไว้ แล้วก็รักษาเอาไว้อีกเนี่ยการรักษานี่ทำได้ยากขึ้นไปอีก หลวงพ่อชาว่าสร้างโบสถ์หลังหนึ่ง สร้างโบสถ์หลังหนึ่งมันก็ไม่ยาก เราสร้างบ้านหลังใหญ่ๆเราก็ว่ายากลำบากแล้ว แต่ว่าไม่นานก็สำเร็จไปได้ แต่คราวนี้มาดูว่าการรักษาการปัดกวาดเช็ดถูต้องทำไปตลอดชีวิตทีเดียว นี่ไม่ใช่ง่าย เป็นการรักษาซึ่งความดี ของเราเนี่ย เราก็ต้องรักษา เอาไว้ ตลอดไป เมื่อเรารักษาได้อย่างนี้จิตของเราก็จะมีกุศลเนี่ย ถึงพร้อม ทีเดียว เมื่อกุศลของเรานี้ถึงพร้อมแล้วเป็นอย่างไรล่ะ เออจิตนี้มัน มีความสงบด้วยกรรมฐาน ในบางครั้งกายเบา จิตเบาสมาธิเกิด เมื่อสมาธิเกิดนี่มีความสงบใจ สมาธิจะเกิดขึ้นตอนไหนตอนเราช่วยเหลืองานวัดก็เกิดขึ้นได้ ถ้าเราทำมาด้วยความมีสติ การฟังธรรมการพิจารณาธรรมการตรึกธรรมหรือแม้แต่ว่าการเทศนาธรรมนี่ ก็มีผู้ที่ท่านได้บรรลุในขณะที่ท่านได้เทศได้สอนก็มี การให้ธรรมะก็ไม่ใช่ว่าสอน ญาติโยมทั้งหลายก็จะสอนกลับมาที่ผู้ที่เทศด้วยเหมือนกัน อันนี้หลวงพ่อชาท่านก็อธิบายอย่างละเอียดทีเดียว สอนทั้งเขาด้วยสอนทั้งเราด้วย นี่การทำกุศลมาให้ถึงความพร้อมขึ้นมา การฝึกจิตให้มีความรู้ขึ้นมา เพื่ออะไร เราก็เข้าใจว่านิพพานก็คือความเย็น ความดับความโลภโกรธหลงก็เย็น นะ จิตใจก็เย็นสบาย เพราะเราคิดที่ถูกต้อง คิดที่วางอารมณ์ของเราในขณะใดขณะหนึ่งเราก็สบายใจ มีความสุขใจ พระพุทธเจ้าก็เทศสอนอีกการนอนการนั่งในที่อันสงัดเหมือนพวกเรามาวันนี้ เรานั่งอยู่ในศาลา คนจำนวนมากเป็นห้าร้อยคนเนี่ย ก็มีความสงบสงัด สถานที่สงบ นะพวกเรานั่งกันนิ่งๆทุกคนไม่กระแอมไม่กระไอ นะนิ่งสงบ สำรวมระวังฟังธรรมะเพราะเคารพ ในพระธรรมเคารพในพระธรรมก็เคารพในพระพุทธเจ้า เคารพในพระสงฆ์ เราก็จะต้องมานั่งหรือมานอนในที่อันสงัดอย่างนี้บ้าง เพื่อจะได้มีสติ อยู่กับตัวเอง ถ้าเราไปอยู่ในที่อึกทึกคึกโครมจิตของเรามันจะสงบ ได้ยาก เมื่อจิตสงบได้ยาก สมาธิไม่เกิดปัญญาไม่เกิด กุศลก็ไม่เกิดการทำจิตให้มีความรู้ให้ขาวรอบก็ทำไม่ได้ คราวนี้มาดูว่า ถ้าเราจะมานั่งให้สงบ เราไปทานอาหารมากๆมากเกินไป มันก็จะเกิดความง่วง ท่านผู้ที่ถือศีลแปดก็คือว่าตอนเย็นไม่ได้รับประทานอาหารจะมีการฝึกสมาธิได้ดี ถ้าเราไปฉันอาหารมากๆมัน ระบบย่อยทำงานหัวใจทำงานหนัก เลือดจะต้องสูบฉีดไปเลี้ยง ในส่วนการย่อยอาหาร แล้วเป็นยังไงเข้านี่ การทำสมาธิมันก็ทำได้ยากขึ้น ฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนจึงว่าให้ประมาณรู้จักประมาณในการ บริโภคอาหาร อาหารนี้ก็คืออาหารหนึ่งก็คืออาหารที่เป็นคำข้าว อาหารที่สำคัญก็คือลมหายใจก็เป็นอาหารเหมือนกัน นะลมหายใจนี่ก็เป็นอาหารอยู่ ต้องรู้จักสถานที่มันอากาศดีไม่ดีอันนี้เราก็ต้อง รู้จักกันละ ศึกษารู้จักก็ให้อาหารกับร่างกายที่ดี หรือสิ่งใดที่เป็นโทษเราก็ต้องพยายามละ ระมัดระวัง ในเรื่องอาหาร อาหารต่างๆหรือว่าอารมณ์ที่เข้ามาภาษาที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นอาหารเหมือนกัน นะ เป็นอาหารของใจเหมือนกันนะอารมณ์นี่ คราวนี้ถ้าเราบริโภคมากเกินไปมันก็วุ่นวาย สื่อต่างๆมากเกินไปยิ่งไม่สงบ ยิ่งสมัยนี้ก็เป็นยุคที่มีความเจริญมากกว่าเก่ามากมาย นะไฟฟ้าใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เครื่องมือสื่อสารใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับรู้ข้อมูลข่าวสารได้ตลอด ถ้าเราไม่รู้จักประมาณ มันก็ทำใจของเราให้วุ่นวาย มันอาหารของกาย อาหารของใจ มโนสัญญาเจตนาอาหาร อาหารที่อยู่ของใจนั่นเองอะ เราก็ต้องระมัดระวังให้เกิดความพอดี ในการบริโภคทั้งหลาย บริโภคแล้วเกิดความวุ่นวายใจ นะ เกิดตัวเกิดตนเกิดเราเกิดเขา เกิดอารมณ์ซึ่งเป็นอกุศล เกิดความปรุงแต่งที่คิดไปในทางที่มันจิตใจเศร้าหมอง เราก็รู้จัก เราก็ต้องพยายามที่จะละ พยายามไม่ให้เกิด และพยายามจะบริโภคสิ่งที่มันจะให้เกิดบุญ เกิดกุศล เราไม่เสียเวลาไปมาก กับการรับรู้ในข้อมูลข่าวสารทั้งหลายซึ่งเป็นอาหารซึ่งเข้าไปสู่ใจ นี่เป็นอันตรายมากทีเดียว อาหารที่เข้าไปสู่ร่างกายของเรา ถ้าเราไม่จักก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บมากมาย ก็ส่งผลสืบให้จิตใจของเรามันวุ่นวายอีกเหมือนกัน เป็นเบาหวาน เป็นความดัน ไขมันสูงต่างๆอย่างนี้ นะก็เข้ามาสู่จิตใจอีกแล้ว เพราะฉะนั้นการสำรวมระวังพระพุทธเจ้าจึงเทศสอนว่าให้รู้จักโภชเนมัตตัญญุตา การบริโภคอาหารแต่พอควร แล้วสังคมจะอยู่เป็นสุขกันได้เนี่ยก็เพราะเรานี่มีสติ นะรู้จักมีเมตตาต่อกันเป็นหลักสำคัญ นะความเห็นที่แตกต่างกันไปเราก็ ไม่ทุ่มเถียงกันเพราะเหตุผลที่มัน ความชอบที่ไม่เหมือนกันเราก็รู้จักว่าเราจะไม่พูดร้ายใส่กัน ไม่ทำร้ายไม่พูดร้ายอะไรก็เกิดความสงบขึ้นมา ทุกวันนี้ที่ไม่สงบนั้นในครอบครัวก็ตามในสังคมก็ตามก็คือการพูดร้าย หรือการทำร้ายซึ่งกันและกันมันก็เกิดความวุ่นวาย ถ้าต่างคนต่างมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีศีล เอาหลัก ของศาสนาของเรามาใช้ มาปฏิบัติตามก็เกิดความสงบ หรือพวกเราตั้งใจ ทุกคนเสียสละ อย่างมาวัดวันนี้ก็ขออนุโมทนาหลายๆท่าน อาตมาก็ประกาศไปแล้วให้ช่วยกันคัดแยกอาหารหน่อยเพราะว่าเราก็ใส่อาหาร ข้าวหวาน ผลไม้อาหารสด ดอกไม้ ใส่แล้วใจเราก็ชื่นเบิกบานละ คราวนี้ก็จะต้องไปช่วยกันแยก อาหารประเภทต่างๆทั้งผลไม้ดอกไม้น้ำต่างๆ ก็ช่วยเหลือกันได้อย่างดี ก็อนุโมทนาสาธุกับพวกเราที่ไปช่วย มีกำลังกายอันนี้การช่วยเหลือกำลังกาย นะวาจาช่วยกันช่วยกันคิดอย่างนี้ ในสังคมนั้นก็มีความเจริญเพราะว่าต่างคนต่างก็มี ความเสียสละ ต่างคนต่างก็คิดว่าเราจะให้ ให้กำลังกายให้กำลังทรัพย์ ให้กำลังสติปัญญาช่วยเหลือ อย่างนี้ สังคมที่เราอยู่นั้นทุกหนแห่งก็มีความสุขเพราะเรามีแต่ความเมตตาไม่เบียดเบียนไม่มุ่งร้ายไม่พูดร้ายต่อกันพระพุทธเจ้าก็เทศหลักการปฏิบัติ เพิ่มเติม จากหัวใจพุทธศาสนาว่าละบาปมาเป็นบุญทำใจให้ผ่องใส แล้วก็พระองค์ตรัสว่าขันติธรรมนี้เป็นธรรมอันยอดเยี่ยมที่จะต้องใช้ทุกระดับจนกว่าว่า จิตเราจะถึงนิพพาน ทุกคำสอนของพระพุทธเจ้าในวันมาฆานี้ เป็นหัวใจของคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเอามารวมกันในวันนี้พวกเรา เรียกว่าตั้งใจของเราเราไม่ได้นัดหมายกันมาเลยเหมือนกัน นะบางคนอาจจะมีการนัดหมายกันมาบ้าง แต่ส่วนใหญ่ทุกคนต่างคนต่างก็มาระลึกถึงว่า วันนี้ในสมัยพุทธกาลเนี่ย เป็นวันสำคัญ พระสารีบุตรพระเถระเจ้าก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันนี้ และในวันมาฆนี้เหมือนกันพระพุทธเจ้าก็ปลงอายุสังขารของพระองค์ นะ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวกเราต่างคนต่างก็มาด้วยจิตศรัทธา เริ่มสายแล้วต่างคนต่างก็นำเอาข้อปฏิบัติ ที่พระพุทธเจ้าสอนนี้ไปปฏิบัติ ฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจของเราให้ดียิ่งขึ้นไปจากปีนี้ไปอีกถึงปีหน้า จิตเราก็จะผ่องใสขึ้นตามระดับจนกว่าว่าเรานั่นจะเข้าใจในธรรมะ ที่พระพุทธเจ้านั้นทรงสอนขอให้เจริญในธรรมทุกกันทุกๆท่านเจริญพร ผู้ใหญ่ก็เข้าใจแล้ววันนี้วันอะไรแล้วเด็กๆก็จะเข้าใจยังไงเนาะเนี่ย มีเด็กมาเยอะนะวันนี้ เออเด็กน้อยๆเยอะเลย จะอธิบายยังไงให้เด็กเข้าใจว่าวันอะไร สำคัญยังไง จะพูดในหลักการแบบนี้คงจะไม่เข้าใจแน่นอน นะ ลองเอาเด็กๆมารวมกันก็ได้นะโยมนะ ทำวัดเสร็จเอาเด็กๆมารวมกันดิ ต้องถามเด็กว่าวันนี้วันอะไร จะสอนกันยังไงปลูกฝังเด็กรุ่นใหม่ เอาไว้ด้วย สมัยเราเป็นเด็กก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะก็รู้ว่าวันมาฆะวันนี้วันนี้แค่นั้นแหละ เข้าวัดประเพณีเวียนเทียน ตามประเพณีไปอย่างนั้น อันนี้เป็นเป็นหลักก่อน มาหลักปฏิบัติก็ลึกซึ้งเข้าไปอีกนะให้ ตั้งใจนะสวดมนต์พร้อมกัน